อย่าเพิ่งลาออกจากงานประจำถ้าคุณยังไม่ทำสามข้อนี้ หลายๆคนเคยเป็นไหมคะว่าถ้าเราทำงานนะคะไปสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยด้วย ลักษณะงานสังคมผู้คนต่างๆที่เราเคยพบปะพบเจอมาแล้วนะคะรู้ไส้รู้พุงกันแล้วเนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึก เหมือนจะหมดไฟ นะคะมันเหมือนที่เราทำอะไรซ้ำๆนะคะเหมือนเดิมเรื่อยๆนะคะตลอดมานะคะหลายวัน เป็นปีนะคะจะบอกว่าไม่ใช่ตัวคุณคนเดียวนะคะที่รู้สึกแบบนี้หลายๆคนก็รู้สึกแบบนี้นะคะจนนะคะทำให้เรารู้สึกว่าเราอยากจะไปจากจุดนี้นะคะเราอยากจะออกงานตรงนี้จังเลยนะคะเอ๊ะตรงนั้นเหมือนจะดีกว่าตรงนี้ไหมนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจนะคะถ้าคุณไม่ได้คิดหรือไม่ได้รู้สามหัวข้อนี้ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะก็คือ คุณต้องคุยกับตัวคุณเองให้รู้เรื่องก่อนนะคะก็คือว่านะคะคุณต้องมา พิจารณามาคุยกับตัวเองค่ะว่าสาเหตุที่ทำให้เราเหนื่อยทำให้เรา ไม่มีไฟทำให้เราท้อแท้ทำให้เราไม่มีพลังที่จะไปทำงานต่อในทุกๆวันเนี่ยเกิดจากสาเหตุอะไร นะคะแล้วสิ่งที่เราต้องการมันเป็นแบบไหนนะคะหรือว่าสิ่งที่เราเจอที่เราคิดเนี่ยมันเป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบของเราหรือว่ามันเป็นแบบนี้และสิ่งที่เราเจอหรือว่าอาจจะเรียกว่าปัญหาเนี่ยมันแก้ไขได้ไหมนะคะเอ๊ะนะคะถ้าแก้ไขไม่ได้นะคะเราแก้ที่ตัวเราได้หรือเปล่าซึ่งตรงเนี้ยนะคะตอนที่เราคุยกับตัวเราที่ทำความกับทำความเข้าใจกับตัวเราเองเนี่ยนะคะ คุณนิดหน่อยแนะนำว่าให้คุณนะคะตัดอารมณ์ออกไปก่อนนะคะไม่ว่าจะเป็นอารมณ์โกรธนะคะอารมณ์น้อยใจอารมณ์น้อยเนื้อต่ำใจหรือว่าอารมณ์ดีใจหรือโมโหอะไรเนี่ยคุณต้องตัดก่อนนะคะเวลาคุยกับตัวเองนะคะทำความเข้าใจกับตัวเองว่าสิ่งที่เราเจอมาเป็นสาเหตุที่ทำให้เรา รู้สึกแบบนั้นเนี่ยเกิดจากเพราะเราหรือว่าเพราะข้างนอกนะคะตรงเนี้ยนะคะเราต้องทำความเข้าใจนะคะคุยกับตัวเองให้รู้เรื่องว่าตกลงเนี่ยฉันต้องการอะไรนะคะสิ่งที่ฉันเจอน่ะมันไม่ใช่อารมณ์ใช่ไหมนะคะเมื่อเราทำความเข้าใจกับตัวเองแล้วนะคะต่อไปนะคะข้อที่สองก็คือว่านะคะลองมา ดูนะคะฟังเสียงหัวใจของเราดูอะค่ะว่าจริงๆแล้วอะเราชอบแบบไหน เราต้องการอะไร เรารักอะไร เราอยากจะเป็นอะไรซึ่งตรงนี้นะคะหลายคนบางทีบางทีนะคะนึกไม่ออกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยฉันชอบอะไรฉันต้องการอะไรครูแนะนำว่าตรงนี้นะคะตอนที่เรามาค้นหาตัวเราเองเนี่ย ให้คุณนะคะถอยไปจากความเป็นจริงนะคะก็คือว่านะคะให้คุณคิดไปเลยว่าถ้าเราไม่มีภาระหน้าที่ไม่มี สิ่งที่จะต้องไปทำแล้วคือถ้าเรามีอำนาจพิเศษที่จะทำอะไรก็ได้คุณอยากจะทำอะไร นะคะนั่นแหละเป็นสิ่งที่เราต้องการคุณอยากจะ มอบความรู้ให้กับผู้คนคุณอยากสอนหนังสือคุณอยาก แบ่งปันความสวยงามนะคะให้กับผู้คนหรืออยากจะทำอะไรก็ได้นั่นคือสิ่งที่ตัวเราต้องการจริงๆก็คือฟังเสียงหัวใจค่ะนะคะว่าตกลงแล้วเราต้องการอะไรนะคะและข้อสามข้อสุดท้ายเลยนะคะ ตลาดต้องการอะไรนะคะ คือตรงเนี้ยข้อสองกับข้อสามสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราชอบเสียงหัวใจที่เราเรียกร้องร่ำร้องอยู่เนี่ยตลาดเขาต้องการไหม นะคะถ้าโอเคตลาดต้องการ นั่นแหละนะคะเดินทางตามเสียงหัวใจที่คุณเรียกร้องเลยแต่ว่าถ้าตอนนี้ตลาดยังไม่ต้องการแบบนี้คุณก็หาวิธีปรับนะคะเปลี่ยนนะคะเลือกเส้นทางให้มันเชื่อมโยงกันระหว่างตลาดแล้วก็เสียงหัวใจเราอะให้มันไปด้วยกันนะคะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยนะคะไม่ว่าคุณจะตัดสินใจทำงานต่อไปหรือจะเปลี่ยนสาขาอาชีพรับรองว่าคุณไม่พลาดในการตัดสินใจนี้แน่นอนค่ะ